สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการดวงดีมีธรรม วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจมองข้ามไปแต่เป็นเรื่องสำคัญมากครับเรื่องของการถวายน้ำบนหิ้งพระหลายคนอาจจะคิดว่าก็แค่เทน้ำใส่แก้วแล้ววางไว้ก็พอแล้วหรือเปล่า แต่ในหลักปฏิบัติที่ถูกต้องตามพุทธธรรมแล้ว การถวายน้ำพระมีรายละเอียดมากกว่านั้นครับและสิ่งเหล่านี้เองที่จะช่วยส่งเสริมบุญบารมีของเราให้แข็งแรงและนำมาซึ่งความสุขความเจริญในชีวิต เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเราต้องถวายน้ำพระ การถวายน้ำพระไม่ใช่แค่การให้น้ำดื่มแด่องค์พระพุทธรูป หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เป็นสัญลักษณ์ของการบูชาเป็นการแสดงออกถึงความเคารพความศรัทธาที่เรามีต่อพระรัตนตรัย และยังเป็นการสร้างบุญกิริยาอย่างหนึ่งที่เรียกกันว่าทาน หรือการให้ทาน น้ำเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ครับการที่เรานำน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์มาถวายก็เปรียบเสมือนเรากำลังชำระล้างจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ตามไปด้วยการกระทำนี้สะท้อนถึงการที่เรามีสติมีความตั้งใจและความใส่ใจในสิ่งที่เราเคารพบูชาซึ่งพลังงานดีๆเหล่านี้แหละครับที่จะย้อนกลับมาส่งเสริมชีวิตของเราให้มีแต่สิ่งดีๆแต่การถวายน้ำพระนั้นนอกจากจะเป็นการแสดงความเคารพแล้ว ยังมีในเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งอีกครับน้ำเป็นสิ่งที่ให้ความชุ่มชื้นให้ชีวิตการที่เราถวายน้ำก็เท่ากับเรากำลังให้ชีวิต ให้ความสุขแก่ตัวเองและคนรอบข้างเพราะการทำความดีนั้น ไม่ได้จำกัดแค่การทำทานด้วยเงินทองแต่การทำทานด้วยความใส่ใจแม้ในเรื่องเล็กน้อยก็ถือเป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่ครับ นอกจากนี้การถวายน้ำพระยังเป็นกุศโลบาย หรือวิธีการฝึกจิตใจของเราให้มีสติครับการที่เราต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันต้องหมั่น ทำความสะอาดแก้วน้ำต้องจัดหิ้งพระให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอเป็นการฝึกฝนวินัยให้กับตัวเองเป็นการสร้างความรับผิดชอบและสร้างความใส่ใจในทุกๆรายละเอียดของชีวิตซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้แหละครับที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน คุณลองคิดดูนะครับถ้าเราดูแลหิ้งพระอย่างใส่ใจชีวิตเราก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยตามไปด้วยแต่ถ้าเราละเลยปล่อยให้หิ้งพระสกปรกน้ำแห้งเหือดแก้วมีตะไคร่เกาะก็อาจจะสะท้อนถึงการที่เราเป็นคนขาดความใส่ใจในชีวิต ซึ่งอาจจะส่งผลให้ชีวิตของเรายุ่งเหยิง และไม่เป็นระเบียบได้เช่นกัน เมื่อเข้าใจความสำคัญแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าวิธีการที่ถูกต้องนั้นต้องทำอย่างไรบ้าง การเตรียมน้ำ น้ำที่ใช้ถวายต้องเป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์ครับจะเป็นน้ำเปล่า ธรรมดาหรือน้ำดื่มบรรจุขวด ก็ได้แต่ขอให้เป็นน้ำที่เราสามารถดื่มได้จริง ทำไมต้องเป็นน้ำที่ดื่มได้ เพราะการถวายต้องใช้สิ่งที่ดีที่สุดที่เรามีเปรียบเสมือนเรากำลังถวายสิ่งที่ดีที่สุดของเราให้แก่ผู้ที่เราเคารพสูงสุดนั่นเอง และที่สำคัญไม่ควรใช้น้ำก๊อกที่ไม่ผ่านการกรองหรือน้ำที่ตั้งทิ้งไว้นานๆ จนไม่สะอาด เพราะการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราต้องใช้สิ่งที่ดีที่สุดครับ ภาชนะที่ใช้ถวายควรใช้แก้วน้ำ หรือภาชนะสำหรับถวายพระโดยเฉพาะและควรแยกภาชนะนี้ออกจากภาชนะที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างชัดเจนเพื่อแสดงความเคารพ และไม่ให้เกิดความสับสน ภาชนะต้องสะอาดอยู่เสมอควรล้างทำความสะอาดทุกครั้งก่อนนำมาใช้ ไม่ควรใช้แก้วที่สกปรกหรือมีคราบ เวลาที่ดีที่สุดในการถวายน้ำคือช่วงเช้าตรู่ครับ เพราะเป็นช่วงเวลาที่เราตื่นนอนใหม่ๆ จิตใจยังบริสุทธิ์ผ่องใส และเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยการสร้างบุญ เหตุผลที่ต้องถวายตอนเช้า การทำความดีแต่เช้าจะช่วยให้เรามีพลังงานบวกตลอดทั้งวัน และยังเป็นการฝึกให้เราเป็นคนที่มีวินัยตื่นเช้ามาก็มีกิจวัตรที่ต้องทำเสมอ วิธีการถวาย ก่อนจะเทน้ำใส่แก้วควรทำความสะอาดมือให้เรียบร้อย เทน้ำใส่แก้วพอประมาณไม่ต้องล้นจนเกินไป วางแก้วน้ำไว้ที่ข้างหน้าองค์พระพุทธรูปหรือบนโต๊ะบูชา จากนั้นกล่าวคำถวายครับ อิมังสุภโภชนังอหังสัมมาสัมพุทธัสสปูเชมิ แปลว่า ข้าพเจ้าขอบูชา ซึ่งโภชนะอันเป็นสิ่งดีงามนี้แด่พระพุทธเจ้า ในทางกลับกันมีบางอย่างที่เราไม่ควรทำครับ เพราะอาจจะส่งผลเสียต่อตัวเรา โดยไม่รู้ตัว ไม่ควรปล่อยให้น้ำแห้ง การปล่อยให้น้ำในแก้วแห้งไปนานๆ หรือมีคราบตะไคร่น้ำขึ้น ถือเป็นการแสดงถึงความไม่ใส่ใจ ไม่ดูแลรักษา ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งครับ ไม่ควรนำน้ำที่ใช้ถวายมาดื่มเอง เมื่อเราถวายน้ำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วน้ำนั้นเป็นของท่าน ไม่ควรนำกลับมาใช้ดื่มเองครับ ไม่ควรใช้น้ำเก่าถวายซ้ำ น้ำที่ถวายไปแล้วควรรินทิ้งทุกวันแล้วเปลี่ยนน้ำใหม่ให้สะอาดเสมอ การทำบุญทุกอย่างย่อมมีผลลัพธ์ครับการถวายน้ำหิ้งพระที่ถูกวิธีก็เช่นกัน จิตใจสงบผ่องใส การเริ่มต้นวันด้วยการทำความดีจะช่วยให้จิตใจของเราสงบและมีสมาธิ ชีวิตราบรื่น การหมั่นดูแลรักษาหิ้งพระเปรียบเสมือนการดูแลชีวิตของตัวเอง ให้มีความเรียบร้อยและเป็นระเบียบชีวิตจึงไม่ติดขัด เมตตามหานิยม การถวายน้ำซึ่งเป็นสิ่งให้ความชุ่มชื้นแก่ชีวิตเปรียบเสมือนการแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายทำให้เราเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง บุญหนุนนำ บุญกิริยาเล็กๆน้อยๆแต่ทำด้วยความตั้งใจและสม่ำเสมอจะกลายเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ ช่วยส่งเสริมให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆ ท้ายที่สุดนี้การถวายน้ำหิ้งพระไม่ใช่เรื่องยากเลยครับแต่เป็นเรื่องที่ต้องทำด้วยความตั้งใจความใส่ใจ และความเคารพครับหากเราทำอย่างถูกวิธีเป็นประจำทุกวันนอกจากจะได้บุญแล้ว ยังช่วยฝึกฝนจิตใจของเราให้เป็นคนมีระเบียบมีความรับผิดชอบและนั่นแหละครับคือหลักฐานสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืน วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านหมั่น ทำความดีหมั่นดูแลหิ้ง พระที่บ้านแล้ว ชีวิตจะมีแต่ความสุขความเจริญแล้วพบกันใหม่ ในตอนหน้าสวัสดีครับ